โอ้ยพี่น้องบ่แม่นว่าย่องลูกดอกบ่ค่อยขี้ย่อบ่ค่อยขี้แง่เนาะคันบ่คันบ่หนักอีดีบ่ให้เลยพี่น้องจำสีแลนไป
ขัดใจ
อืม
บ่ได้เล่นน้ำ
อืมทำใดทำหนึ่งนี่ย่างต่ำโต๊ะนี่สมมติว่าเฮาทำเป็นบ่เหลียวเห็นนี่เนาะแม่เนาะบ่มีให้พี่น้อง
แม่มึงน่ะพรหาแม่เฮาบ่สนใจแล้วก็แล้ว
จน เอ่อ จนหัวไข่ก็ยังบ่ให้
ทำหายากไปโอโอนี่แห้งขึ้น
เอารอดบาด <laughs> ไอ้กั้นรอดแล้วบัดนี้แต่ว่าคันเฮาทำเป็นเลียวบ่เห็นแบบเฮาบ่ต้องสนใจนะบ่ให้พอสังเกตหลายแค่ละแล่นเทือนย่างไปเร็วๆนี่แล่นน่ะเราเป็นคนมักแล่นนี่บ่มักย่างเนาะนางมาหน้าหน่อยนี่เนาะ
แล่นอยู่แต่เวลาถ้าเจ็บอันนี้ละให้ให้แล้วบ่ได้ย้อนได้เนี่ยกลับไปตีได้
อืม อืม เออ กลับไปมองที่มันล่มมาเด้
เออฟาดตึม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 
อืม ว่าความหมายมันก็สิบอกว่า อันอันนี้เฮ็ดให้เพิ่นเจ็บอะนะอยากรู้อยากรู้อยากเห็นช่วงนี้นั่งในสังเกตเบิ่งอันสังเกตเบิ่งพ่อกับแม่ปิดประตูหน้าต่างนี่ข้าวหนึ่งร้อยไปเฮ็ดได้บ่นี่เฮ็ดคือพ่อแม่สอนนั่นล่ะบ่นี่ร้อยเฮ็ดมือถือนี่เว้ยอ่านหนังสือคันใดยังคันใดแต่ว่าเปิดเป็นหมดนะพอแต่ว่าเขา YouTube ใหม่ เลื่อนหมดหาการ์ตูนเป็นหมดเงินเดือน
เบิ่งตัวนั่นเบิ่งตัวนี้
เอ่อเด็กน้อยเขามือนี่เก่งอีหลีเลยพี่น้องยอมรับเลย
กดขามโฆษณาอีกละ
กดการโฆษณาก็เป็น แต่สมมติว่าโฆษณามันขึ้นมาเพิ่นกำลังเบิ่งสินะสมมตินะเพิ่นก็คลิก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 ไปเลยล่ะเพิ่นเนาะพอเลยบอกหยอกว่า คือเบิ่งโฆษณาแน่ <laughs> มันลุงป้าก็อยากให้เบิ่งโฆษณาให้เนาะมันก็บ่จางเนาะนะเด็กหน่อยเนาะแต่มันหัวเนาะเฮ้ยเนาะอยากเหมือนเนี่ยเด้อขอโทษพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเฮ้ยเนาะอยากเหมือนเนี่ยเด้อขอโทษพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไร